สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัวมาฝาก 1 คันนะครับ กับ MITSUBISHI SPACEWAGON นะครับ ปี 2005 นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2004 รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ สวยครับ คันนี้สภาพดีมากๆนะครับ 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาทนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวราคาแสนต้นๆ ได้ Space Wagon เครื่อง 2004 GT นะครับ ตัวนี้โดยรวมถือว่าสวยครบจบและก็ประหยัดนะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆ เป็น 7 ที่นั่ง แอร์ 3 แถวนะครับสำหรับรุ่นนี้เย็นครบทั่วถึงแน่นอน พับได้นะครับ แถว 2 แถว 3 เบาะพับได้ เก็บของได้นอนได้ปิกนิกได้นะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่กว้างพอประมาณนะครับ ในสภาพนี้ถือว่างามมากๆนะครับ แอร์นี่จะมี 3 แถวเลยนะครับ เป็นแอร์ราวด้านข้างนะครับ สวยครับ ราคานี้ติดแก๊ส LPG นะครับ ใครที่ชอบนะครับ หรือที่ใช้ LPG อยู่แล้ว น่าจะเข้าทางนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของ Space Wagon นะครับ หรือเข้าไปในส่วนของ YouTube ก็มีคนรีวิวเยอะนะครับ แต่สภาพนี้ผมรีวิวสภาพนะครับ โดยรวมคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ 139,000 บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทย รถสวยนะครับ สภาพนี้ 139,000 บาทนะครับ Mitsubishi SPACEWAGON GT ปี 2005 เครื่อง 2.4 ออโต้ ติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยนะครับ โทรเจรจาสอบถาม รถอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ อยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร โดยรวมครบจบเช็คเรียบร้อยนะครับ มาดูได้เลยครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ แล้วเป็น 7 ที่นั่งกว้างขวางพอประมาณกับราคาถือว่าสุดคุ้มนะครับ ใครที่ชอบมิตซูใครที่ใช้ LPG ถูกทางแน่นอนนะครับคันนี้ โดยรวมครบจบใช้งานได้เอกสารครบพร้อมโอน ชุดแต่งรอบคัน ติดแก๊ส LPG มาให้ 139,000 บาท รถสวยสภาพดี เบาะพับแถว 2 แถว 3 พับได้นอนได้ครับ มาได้ครับ มาดูเลยครับ อยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันการจัดส่งนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ ผมทำหน้าที่คัดสรรเลือกรถสวยๆมาฝาก หน้าที่การคัด จบมือจบเป็นหน้าที่ของสมาชิกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mitsubishi SPACEWAGON ปี 2005 เครื่อง 2004 เกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG สภาพโดยรวมสวยจริงๆครับ สวยจริงๆ 139,000 บาทนะครับ มาลองขับนะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนี่เองครับ